น้องปอมนะครับมาอาบน้ำตัดขนสางขนน้องจะเป็นก้อนขนสังกะตังติดแน่นนะครับ ต้องหมั่นสางขนให้น้องนะครับแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง แปรงขนให้ลึกถึงขนชั้นในนะครับไม่งั้นมันจะเป็นขนสังกะตังติดแน่นแบบนี้นะเราจะแก้ไขค่อนข้างยากนะครับเวลาสางน้องก็จะเจ็บแต่ถ้าเกิดแปรงขนอยู่ประจำสม่ำเสมอน้องจะไม่เจ็บขนนะเพราะว่าขนมัน เนี่ยฮะมันเป็นก้อนหมดแล้วนะเป็นทั้งตัวเลยนะจะแก้ไขค่อนข้างยากนะครับถ้าไม่มีเวลาแปรงขนเองควรจะนำเข้าร้าน grooming นะครับให้ ช่างสางขนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับเพื่อที่จะเอาก้อนขนสังกะตังติดแน่นพวกนี้ออกจากตัวน้องนะครับนี่ เป็นสังกะตังหมดเลยนะเดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้นะครับ จุดที่เป็นสังกะตังจะดูแหว่งนะ พี่ช่างกำลังสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรลงกรรไกรทั้งตัวนะครับเราต้องสางเอาขนที่เป็นสังกะตังออกจากตัวน้องก่อนนะ การสางขนนะครับจะทำให้น้องเจ็บผิวหนังนะครับเพราะว่าคล้ายๆกับการสางเดดล็อกเลยนะเพราะว่าขนมันติดแน่นนะครับติดสังกะตังติด ผิวหนังติดแน่นเลยทีเดียว ต้องสางขนออกก่อนแล้วถึงจะตัดขนด้วยกรรไกรได้นะครับบางจุดจะดูแหว่งนะตรงหลังใบหูพวกนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นก้อนขนสังกะตังใหญ่ๆเลยนะ
น้องไม่ยืนนะคะ
นี่พี่ช่างตัดขึ้นทรงไว้น้องไม่ยอมยืนให้พี่ช่างตัดง่ายๆนะแล้วพี่ช่างจะตัดข้างล่างยังไงครับ
ฮะ พี่ช่างก็ต้องอุ้มน้อง
อุ้มน้องตัดเหรอ
<laughs> พี่ช่างกำลังคิดอยู่ ก็พยายามให้น้องยืนแล้ว
น้องไม่ยอมยืน
น้องก็จะอย่างนี้
น้องจะเบรกไว้
<laughs> น้องก็นั่งอยู่ดี
ใจเย็นลูก
ช่างจะตัดท้องยังไงลูก ยืนสิลูก ทำไมไม่ยืนมันเป็นอะไรไหนดูสิเท้าลื่นเหรอ
ตัดเล็บป่ะเล็บยาว
นี่ไงสาเหตุที่น้องไม่ยืนนะคะหนึ่งเล็บยาว
น้องอาจจะเจ็บเล็บนะเพราะว่าน้องเล็บยาวต้องระวังถ้าเกิดน้องเล็บยาวเราจะเดิน บนพื้นได้ยากนะครับแล้วก็อาจจะเจ็บเท้าได้นะต้องหมั่น ตัดเล็บให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนท้องเท้าก้นให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัดเล็บให้ด้วย
เล็บยาวมาก
น้องก็ไม่ทำแบบนี้ ดูของปอมเล็บยาวขนาดนี้
อันนี้จะเป็นผื่นแดงที่ฝ่าเท้าของน้องนะครับเป็นเพราะว่าขน ที่ปกคลุมเป็นเวลานานๆมันเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดผื่นแดงที่ฝ่าเท้านะครับเมื่อกี้เราเห็นผื่นแดงตรงท้องไปแล้วนะแล้วก็ขนที่เป็นสังกะตังมันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดผื่นแดงนะครับ ทั่วทั้งตัวเลย ต้องหมั่น ตัดขนให้น้องนะครับ ตัดเล็บแล้วก็ ตัดแต่งขนพื้นท้องพื้นเท้าพื้นก้นนะครับ
น้ำสางขนแล้วก็เอาไปอาบน้ำเป่าขนแห้งมาแล้ว เอามาสางอีกรอบหนึ่งก็จะได้กองขนประมาณนี้เลยนะ น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่ช่างสางเสร็จก็จะลงกรรไกรอีกทีหนึ่งนะ นี่เลย เยอะมาก ขน แล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรทรงเท็ดดี้นะคะ นี่คือขนทั้งหมดที่สางออกมาได้จากตัวน้องนะ เยอะมาก <laughs> ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ที่นี่ลูกกัดสะบัดเหวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบนะคะ กลับบ้านได้